ละครเรื่องอาคมค่ะออกอากาศมาแค่ 2 ตอนนะคะ เรียกว่าแฟนๆเนี่ยติดกันหนึบหนับเลยทีเดียวนะคะหนุ่มเจมส์มาค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขอนำทีมนักแสดงนะคะ ขึ้นเวทีครอบครัวดนตรีไลฟ์คอนเสิร์ตค่ะ ขึ้นโชว์น้ำเสียงเพลงคนไม่มีหัวใจนี่หนุ่มเจมส์เขาร้องเองเป็นเพลงประกอบละครค่ะ
ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าไปลงทุนเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็มีบรรดาแฟนๆนำป้ายไฟใส่เสื้อเชียร์และที่ขาดไม่ได้เลยนี่เขามีหน้ากากกันมาด้วยนะคะ แฟนๆเขาตั้งชื่อมาค่ะ บอกว่าหน้ากากคนหล่อ
ค่ะ
<laughs> มีชื่อหน้ากากด้วย งานนี้นอกจากเจมส์แล้วก็ยังมีอเล็กเรนเดล มีกิกดนัยโกศินทร์นนทนลบ เรียกว่าหนุ่มๆมากันพร้อมเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นโชว์น้ำเสียง แต่ละคนบอกว่าหลังจากละครออกอากาศไปก็มีกระแสชื่นชม
ค่ะ
ถึงความสวยงามของฉากแล้วก็การแสดงที่แปลกตาด้วยค่ะ
กระแสละครก็ดีนะครับคนก็ชอบเขาบอกว่าใส่หน้ากากแล้วเท่ดี เห็นมีหลากหลายบุคลิกก็เท่ดีครับ แล้วเขาก็บอกว่า ฉากแอคชั่นมันดีของพวกเรา
ใช่ฉากแอคชั่น ก็ตั้งใจกันเล่นตั้งใจกันเหนื่อย เพื่อที่จะสร้างซีนที่มันสวยงามออกมา เราก็ดีใจที่มีคนชอบเยอะ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่นิดเดียวนะ
week นี้จะเริ่มเพิ่มดีกรีขึ้นครับดีกรีของความแค้นของการล้างแค้นแล้วก็ดีกรีของตำรวจที่จะมาจับผมด้วยครับผมเพราะฉะนั้นต้องตามไปดูนะครับว่าอาคมอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงครับรับรองว่ามันขึ้นแน่ๆครับ
ค่ะเห็นว่าจะเริ่มได้เห็น
เป็นอะไรฮะ
คิมใช้พลังแล้วนะคะ ในการตามล้างแค้น
อืมค่ะ
ก็ต้องติดตามกันค่ะ อาคมค่ะ คืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ <laughs> มาที่หนุ่มอาเล็ก ธีรเดชนะคะเดี๋ยวเราไปส่อง IG ดารากันนะคะก็ไปส่อง
ค่ะ
IG ของอาเล็กธีรเดชกันนะคะเมื่อคืนนี้คงได้ชมกันแล้วละครเรื่อง กามเทพจำแลงใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ว่าอาจจะจบเร็วก่อนเวลานิดนึงนะคะเมื่อวานนี้เป็นตอนแรกค่ะอเล็กค่ะก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะเป็นเบื้องหลังละครค่ะพร้อมกับข้อความอ่ะบอลมาแยกย้ายนอน
ใช่ค่ะ
<laughs> ใครไม่นอนดูบอลต่อพร้อมถาม
ค่ะ
feedback แฟนๆค่ะว่าตอนแรกของละครเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ แล้วก็พอตอนเช้าโอ้โหหนุ่มคุณคนนี้ตื่นเช้านะคะไปทำหน้าที่เด็กวัดค่ะ
โอ
ให้กับพระเกรซนะคะที่วัดบวรค่ะไม่ได้ไปคนเดียวนะคะเขานัดกันหรือเปล่านะคะแก๊งตักไลฟ์ค่ะเขาไปเป็นเด็กวัดไปเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะวันนี้นะมีบอยปกรณ์หมากปรินเจมส์จิรายุอเล็กซ์เรนเดลแล้วก็บอมธนินค่ะโอ้โห
้ ค่ะ เรียกว่าวันนี้ไปให้พระได้ พระท่านได้ฝึกสมาธิ <laughs> ฝึกสำรวม
เรียกว่าวันนี้นะคะขอเป็น ตักไลฟ์สายบุญนะคะอนุโมทนาด้วยนะคะ
อนุโมทนาค่ะส่วน IG ของญาญ่าค่ะที่นี่เป็นภาพ slow motion นะคะโพสต์ไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจากกองละครลิขิตรักค่ะโอ้โหแน่นอนว่าโพสต์ภาพหวานแบบนี้นะคะอยากจะหยุดเวลาแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม
คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะเข้าไปดูกัน 400,000 กว่า ครั้งแล้วนะคะ มีคนไปกดไลค์นะคะ แล้วก็แซวว่าสวีทหวานนึกว่าขอแต่งงานอีกคู่
แต่สวยจริงๆนะคะ
ใช่เหมือนอยากหยุดเวลา
แบลลี่ดูแข็งแรงมากอ่ะ ญาญ่าเองก็ดูเหมือนตุ๊กตาเนาะ
ใช่ค่ะ ฟินค่ะพูดได้คำเดียว
ฟิน ค่ะ
แล้วก็โต๊ะข่าวบันเทิงของเราเองนะคะนำวิดีโอมาลงกันด้วยใครอยากดูซ้ำๆนะคะ
เข้าไปว้าวมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าว้าวน่ารักโอ๊ยอิจฉานะคะก่อนละครลิขิตรักก็จะเดินทางกลับเมืองไทยวันที่ 23 มิถุนายนนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่ามีภาพน่ารักน่ารักมาให้ดูกันนะคะ
ฟินค่ะ
ก็เราได้ไปรวบรวมนะคะคำอวยพร สำหรับมากกี้แล้วก็ป๊อกภัสรากรด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้มาร์คเนี่ยได้ชมกันซึ่งแบบว่าหวานกันมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม คำอวยพรก็หวานด้วยเหรอครับ
แน่นอนค่ะนะคะสวัสดีค่ะมาร์ค
สวัสดีครับพี่แหม่มครับสวัสดีครับพี่ฝนครับสวัสดีครับคุณผู้
สวัสดีค่ะ
แล้วข่าวบันเทิงของมาร์คหวานไหมล่ะคะ
ชมครับ หวานเหมือนกันครับ
ค่ะ
ต่างประเทศวันนี้หวานมากครับ
เหรอคะแล้วเรามีอีกอย่างที่หวานมากนะคะ
อะไรครับเบาหวาน
ก็คือเรื่องของ <laughs> สติกเกอร์คู่จิ้นของช่องสามเราด้วย
อ๋อเออเออผมเห็นเขาโปรโมทอยู่
เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามีเบื้องหลังให้ดู
เบื้องหลังแล้วก็จะรู้ว่าวิธีโหลดดาวน์โหลดยังไงนะคะ
ค่ะ
ค่ะไปยินดีกับมากกี้แล้วก็ป๊อกกันก่อนนะคะหลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยนะคะ ได้ ขอแต่งงานใช่ไหมคะป๊อกที่ขอแต่งงานมากกี้เนี่ยนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะก็เรียกว่าตื่นเต้นแล้วก็อวยพรนะคะเราได้รวบรวมมาก็ลองไปฟังกันดูนะคะ
ครับ
Everybody got a dream, man. ไม่ว่าจะฝันเล็กหรือฝันใหญ่ ขอแค่ฝันให้ไกล อย่ากลัวที่จะทำ alright ชีวิตมันเป็นของเรา yeah it's mine alright so no one need to know เพราะเรานั้นไม่สนใจ I say we should do it จะไม่ได้กวน anybody
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องมากกี้แล้วก็คุณป๊อกด้วยนะครับผมก็ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆนะครับ ก็ สำหรับผมพอได้ยินข่าวแล้วก็เฮ้ยดีใจด้วยอย่างนี้นะฮะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับยินดีด้วยนะจ๊ะ
โอ้ไปถึงดิสนีย์เลยเป็นอะไรที่แบบโอ้ดีใจด้วยมากๆที่จะได้แบบเริ่มต้นชีวิตครอบครัวนะคะ ใจหายเหมือนกันนะแบบว่าเฮ้ยไล่ๆกันมาเลยอ้าวแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ดีใจมากกว่าดีใจมากกว่าที่ มากกี้จะแบบว่าก้าวไปอีก step หนึ่งของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีมีความสุข happy แบบนี้ตลอดไปเลยก็ดีใจด้วยแล้วก็ กลับมาก็จะ เตรียมตัดชุดรอไปงานแต่งงานของมากกี้และป๊อกค่ะ
ในวันพรุ่งนี้จะดีหรือร้ายก็ไม่เป็นไร ไม่อยากจะปล่อยให้ฝันของเราต้องล่องลอยไป ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ถ้าเราได้พบสิ่งใหม่
ในขณะที่เรามาแสดงโปรโมทละครอยู่ที่นี่
เรามาทำงานเพื่อมากกี้
นะครับกับมีความสุขนะครับผม
ทำงาน เขาอยู่ดิสนีย์แลนด์
อยู่อเมริกา
ถูกต้องครับ
ผมถามทำไมเราไม่ได้ไป
ถูกต้องพี่ป๊อกครับคนที่สนิทจริงๆอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ตั๋วเครื่องบินชวนไปสะพายไม่มีสักตั๋วเลยครับทำไมครับใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับผมในนามของ Power Teen รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับ
เขาที่รุ่นหนึ่ง
น้องมากกี้ด้วยนะครับผม
วิเศษมากเราก็เคยคุยกันมาแล้วว่าเฮ้ย พี่กี้เนี่ยจะต้องจบที่คนนี้แน่ๆก็ดีใจที่วันนั้นมันมาเร็วแล้วก็อายุก็ยังไม่เยอะ
อายุก็ยังไม่เยอะ
ก็คิดว่า มีครอบครัวที่น่ารักที่เราจะได้เห็นในเร็วๆนี้ครับ
ก็เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าแซงหน้าผมกับโกไปแล้ว ก็ขออวยพรให้น้องมีความสุขมากๆครับแล้วก็สมหวังในความรัก
ก็ขอให้พี่มากกี้เนี่ยมีชีวิตคู่ที่ราบรื่นมีความสุขนะครับ
มาร์คโชคดีนะครับทำไมผมไม่ได้ไปไม่รู้แต่ว่าผมจะตั้งใจทำงานไม่ใช่แค่งานนี้งานเดียวนะครับมีอีกหลายงานเลยเพื่อมากกี้กับพี่ป๊อกขอให้ทั้งคู่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วกินข้าวกันครับบ๊ายบาย
พร้อมแล้วเดินต่อไป
โอ้โห
โอ้โห
น่ารักจัง
เป็นไง
ทุกคนดูอวยพรแต่แกมตัดพ้อนิดนึงนะ
นะ ดูแล้วก็มีความสุขนะคะค่ะ
ค่ะอีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือคุณ
น่ารักจัง
ค่ะ
แม่เหน่งของมากกี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็คุยโทรศัพท์กับคุณแม่เหน่งก็บอกว่าเนี่ยป๊อกเองก็ได้มาบอกกล่าวกับคุณแม่แล้วก่อนที่จะขอแต่งงานกับมากกี้แล้วก็บอกว่ายินดีด้วยกับลูกทั้งสองคนเพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็คบกันมา3
เออ ค่ะ
ปีแล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะ
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดทุกอย่างอยากจะให้รอสัมภาษณ์ทั้งคู่เองก็น่าจะกลับมากันในสัปดาห์นี้
โอ้โหสื่อมวลชนนี่แบบว่าตั้งตารอเลยนะคะ
รอวันเลยค่ะ
ไปดักรอที่สนามบินกันเลยนะคะ
ได้ใช่ไหมคะ
อ่ะ
อ่ะ มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องนี้ก็หวานไม่แพ้กันเลยนะคะเพราะว่าช่อง3ของเราค่ะจัดทำสติ๊กเกอร์ไลน์นะคะครั้งนี้ค่ะพิเศษด้วยเพราะว่าเป็นแบบเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม
เป็นคู่จิ้น8คู่เขามารวมตัวกันค่ะมีชื่อคอลเลกชันด้วยนะคะก็คือ CS3 Super Pack คู่
ค่ะ
ชื่อนี้ชัดเจนมากเลยนะคะเดี๋ยวเรานำเบื้องหลังมาให้ชมกันค่ะเรียกว่าให้เป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะคะก่อนที่จะเปิดให้ดาวน์โหลดกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ คู่นี้หมากปริญแล้วก็คิมเบอรี่นะคะแต่ละคนนี้เขาก็ต้องถ่ายกันทีละ step เพราะว่าภาพเนี่ยมันเป็นแบบแอนิเมชัน
ค่ะ
มีเคลื่อนไหวเบื้องหลังเขาก็เลยต้องนัดแนะจังหวะกันหันให้ตรงกันนะท่าก็จะออกมาเป็นแนวน่ารักน่ารักแต่ละคนก็จะมีคำไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คู่นี้เขาเป็นคำว่าอะไรเดี๋ยวดูภาพแล้วก็ลองทายกันดูค่ะ
ได้คำว่า
จะมี จิกตา
จิกตา
10 5 6 7 8 9 10
ได้คำว่า
จะมี จิกตา
จิกตาแล้วก็
แล้วก็
ดีกันนะ
ดีกันนะ
ใช่ปะ
แล้วก็ทำกันบ้านมาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าพอมาจริงก็ไม่ได้เหมือนแบบที่ทำมาหรอกค่ะใช่
โอ้โห น่ารักกว่าเดิมไง ครับน่ารักกว่าเดิม
จ้า
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยโหลดกันเยอะๆนะครับสติกเกอร์ครั้งนี้เป็นแบบดุกดิกไม่ใช่เป็นแบบภาพนิ่งคราวที่แล้วนะครับผมมีแบบดุกดิก
ใช่ ไม่ใช่แค่เรานะแต่ว่ามีคู่จิ้นอีกมากมายเลยค่ะซุปตาทั้งนั้นเลย
ใช่ ครับผมก็โหลดได้ฟรีๆกันเลยครับผมนะ
ใช่รับรองว่าของเราอะเจ๋งเนาะ
ครับน่ารักน่ารัก
ไม่ได้มีแค่ของคู่นี้คู่เดียวนะคะอย่างที่บอกค่ะ
ครับ
มีณเดชน์ ญาญ่า เจมส์มามิ้นท์ชาลิดา เจมส์จิเบลล่า บอยมากกี้อันนี้เป็นคู่จิ้น
อ๋อ
ค่ะ
คู่จริงไม่เป็นไร <laughs> โป๊ปมิว มาริโอแต้วทั้งหมด 16 คำพูดนะคะ ก็ดาวน์โหลดกันได้
ค่ะ
วันพรุ่งนี้ค่ะ 20 มิถุนายนจนถึง 19 กรกฎาคมนะคะ
โอ
ค่ะ
เป็น้ดุกดิกอย่างที่บอกเป็นเคลื่อนไหวได้ด้วย
วิธีดาวน์โหลดนะคะเราก็เข้าไปที่ Line Application ค่ะแล้วก็เข้าไปที่ Sticker Shop ใช่ไหมคะแล้วก็กดค้นหาพิมพ์คำว่า
ค่ะ
CH3 ซุปตาแพ็คคู่นะคะแล้วก็ add friend นะคะเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ
ครับ
ฟรีนะคะ
ฟรีง่ายๆแค่นี้เองนะคะส่วนเบื้องหลังนะคะวันนี้เราได้ดูคู่แรกไปแล้วนะคะเบื้องหลังคู่อื่นๆมีให้หมดเลยติดตามชมกันนะคะวันพรุ่งนี้
มีด้วย อู้ อยากรู้ว่าใครเป็นอะไรเนาะ
อยากรู้ว่า ไม่อยากรู้ว่าคุณผู้ชมอยากจะให้เราเสนอเบื้องหลังของคู่ใครก็เข้าไปที่ Facebook ของตัวข่าวได้นะคะ
ผมพอเดาออกครับว่าจะมีใครเขียนอะไรมาบ้างนะครับผม
ไหนทำท่าดีกันนะสิ ไม่เห็นน่ารักเหมือนคู่เขาเลยอะ
อ่ะ